Evolution of Success วิวัฒนาการของความสำเร็จหน้าตาเป็นอย่างไร สวัสดีครับ ปีครับ ก่อนที่จะไปชมพอดแคสต์ รู้หรือเปล่า LakornVidva เรื่อง The Neverlasting เปิดขายบัตรแล้วนะ ครั้งแรกกับ LakornVidva ละครที่จะพาคุณไปสู่ประตูนิรันดร์และมาร่วมกันสืบสวนไปกับนักสืบไร้ชื่อ จะตื่นตาตื่นใจขนาดไหน มาหาคำตอบได้ใน The Neverlasting ประตูนิมิตชีวิตนิรันดร์ในวันที่ 18 ถึง 20 สิงหาคมนี้ ณ Hall of Intania คณะวิศวกรรมศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย สามารถซื้อบัตรผ่านทางเว็บไซต์ www.lakornvidva.com ได้เลย สามารถติดตามข้อมูลข่าวสารเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Instagram LakornVidva และ TikTok CU LakornVidva นั่นเอง แล้วมาร่วมกันค้นหาหน้าตาความสำเร็จในแบบของคุณ สวัสดีครับ ปีครับ
สวัสดีค่ะคุณแม่น้องปีค่ะ
วันนี้แม่รู้ไหมว่าจะมาคุยเรื่องอะไร
ก็พอทราบที่หนูบอกแม่ว่าจะคุยเรื่องความสำเร็จ
อืม ถูกถูกก็คือความสำเร็จแต่ละคนไม่เหมือนกันเนาะ
ครับ
อืม แล้วอย่างแม่จะให้นิยามของคำว่าสำเร็จว่าอะไร
นิยามคำว่าความสำเร็จไม่ให้ที่ความดี
อืม
แม่เน้นว่าการทำความดีเนี่ยมันน่าจะนำพามาซึ่งความสำเร็จ
อืม คือเบสความคิดพื้นฐานของการที่จะสำเร็จได้ก็คือความดีถูกไหม
ใช่ใช่ใช่
ความดีนี่มัน ถ้ามันลงลึกก็คือพวกอันยังไงแบบ
ก็ เหมือนเราทำอ่ะทำทุกอย่างอย่างวันนี้อะทำความดีอ่ะเราก็ไม่ต้องกลัวว่าพรุ่งนี้อะมันจะไม่ดีเพราะเราทำวันนี้ให้ดีแล้ว
อ๋อ ก็คือทำวันนี้ให้ดีที่สุดนั่นแหละ
ใช่
สุดท้ายแล้วผลที่จะตามมาก็คือ
ก็คือความสำเร็จ
อ่า โอเค โอเค อันนี้เข้าใจ แล้วอย่างประโยคที่เขาว่าความสำเร็จของพ่อแม่เนี่ยคือความสำเร็จของลูก อันเนี้ยมันจริงไหมสำหรับแม่
ความสำเร็จของพ่อแม่คือความสำเร็จของลูกก็มีส่วนเพราะว่าลูกอ่ะในชีวิตของแม่อะลูกอะมีส่วนเกี่ยวข้องในทุกๆเรื่อง
อืม
ทั้งชีวิตประจำวันในการเลี้ยงดูทำให้แม่รู้สึกว่าลูกอ่ะเข้ามาเกี่ยวข้องในชีวิตแม่มาก ก็เลยเน้นว่าเออถ้าจะเกี่ยวข้องกับความสำเร็จด้วยมันก็น่าจะมีส่วนว่าลูกทำอะไรสำเร็จแล้วแม่จะภาคภูมิใจ
อืม คือในวัยที่ก็คือมีลูกมีอะไรแล้วเนาะก็คือความสำเร็จก็แตกต่างออกไปตามช่วงวัยของแม่
ใช่ใช่ใช่แต่ step แรกที่จะสอนลูกอะไรอย่างเงี้ยก็คือเรื่องความดีนี่แหละ
อืมอืมอืม
ลูกเป็นความเป็นเด็กดีมีความรับผิดชอบมีอะไรมีการทำอะไรที่ดีกับสังคมเงี้ย
อืมอืมเบสความคิดที่ดีมันก็จะส่งผลให้ประสบความสำเร็จ
ใช่ใช่
อย่างเราแบบขยัน
ใช่แล้ว
กับอะไรบางอย่าง
อืม
อาจจะไม่ใช่การเรียนก็ได้
ใช่ใช่ก็แล้วแต่กิจกรรมอ่ะเราอยู่ในกิจกรรมตอนณตอนนั้นอ่ะเราอยู่ในกิจกรรมอันไหน
ถูกไหม อ่า อืมอืม
แล้วเราทำให้ดี
อืม แล้ว ปีเคย ปีเคยได้ยินไม่เคยได้ยินหรอกเคยเจอ ที่พะเยา
อือฮึ
หน้าบ้านเราเลย
อืม
มีร้าน ไม่ระบุชื่อร้าน
เรา
<laughs> ไม่ระบุชื่อร้าน เป็นร้านสองร้าน
อือฮึ
ร้านหนึ่งลูกค้าร้านหนึ่งไปจอดรถ อยู่อีกหน้าร้านหนึ่ง
อืม
แล้วกลายเป็นว่า เรื่องนี้แหละก็เลยจุดประเด็นให้เกิดการทะเลาะกันระหว่างสองเจ้าของร้าน
ครับ
อ่า แล้วคราวเนี้ยเขาก็ทะเลาะกันไปทะเลาะกันมาเรื่องที่จอดรถนี่แหละ
อืม
สุดท้ายมันมีประโยคนึงพูดว่า ลูกผมจบวิศวะเกียรตินิยมระดับหนึ่ง อีกคนบอกลูกผมจบแพทย์เกียรตินิยมระดับหนึ่งเหมือนกัน แล้วมันเกี่ยวอะไรกับการจอดรถ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวแต่ว่าเขา
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
เอาเป็นว่าคงเป็นความภาคภูมิใจของเขามากกว่าว่าลูกเขาอะสำเร็จอย่างนั้นอย่างนี้อืมซึ่งแต่ละคนอ่ะพ่อแม่แต่ละคนอ่ะมองความสำเร็จ
อ่า
ก็น่าจะมองจุดทุกคนอ่ะสรุปแล้วก็คือ
อืม
มองที่ตัวลูกว่าตัวเองอ่ะเลี้ยงลูกแล้วประสบผลสำเร็จอย่างนั้นอย่างนี้แต่แม่คงไม่เป็นอย่างนั้น
อืมอืม อืม อืมอ่า
ถ้าแม่เป็นอ่ะแม่ก็อาจจะ ดีใจความดีใจของลูกแม่ประสบผลสำเร็จแต่แม่คงจะดีใจเงียบๆอ่ะ
อ่า
คงไม่เอาไปพูดที่ไหนเพราะว่า คนที่ไม่สำเร็จเขาก็มีเราก็ต้องคิดถึงใจเขาใจเรา
อ่า อืมก็เป็นเรื่องปัจเจกบุคคลละทีนี้
ครับ
แล้วแต่ครอบครัวแล้วแต่คนเนาะ ก็จะบอกว่าก็คือความสำเร็จของแม่ ก็คือความสำเร็จของลูกถูกไหม
ใช่
อืม แต่แบบ ความสำเร็จของ ปัจเจกบุคคลอะคือแต่ละคนอะ ก็ไม่ได้เหมือนกันทุกคน
อือฮึใช่
ถูกไหม คืออ่าสมมติตอนปี เด็กๆเด็กๆเด็กๆเลย
อือฮึ
ปีฝันว่าปีอยากเป็นนักบินแม่จำได้ไหม
อือฮึ จำได้จำได้ลูก
เออ อ้าวแล้วตอนนั้นแม่รู้ไหมว่าปีอยากเป็นนักบิน
รู้สิลูกก็ของเล่นทุกชิ้นของลูกแม่ที่ถืออยู่ตลอดเวลาก็คือเครื่องบินให้ไปเลือกของเล่น ลูกแม่จะมีของเล่นที่เยอะมาก
อืมอืม
เป็นเครื่องบินทุกอย่างทุกอย่างจะเป็นเครื่องบินหมดกิจกรรมการไปดู การแบบเขาเรียกอะไรอะแข่งงานวันเด็กหรืออะไรก็จะต้องไปที่เครื่องบิน
งานวันเด็ก อืม
ซึ่งลูกก็คงเลือกเองอะที่จะชอบแหละ
อ่าอ่า
อืม
ซึ่งตอนนั้นแม่คิดไหมว่าทุกวันนี้ปีจะเป็นนักบิน
อืมไม่ได้คิดแต่คิดแต่ว่าเขาชอบอะแต่ถามว่าจะได้เป็นนักบินไหมนี่ไม่ได้คิดคิดแต่ว่าลูกอะชอบเครื่องบินก็แม่ก็หาอุปกรณ์อะไรที่มันเกี่ยวกับเครื่องบินหาภาพยนตร์
อืม
มาเปิดให้ดูซึ่งลูกแม่ก็ดูแล้วก็จำได้ทุกอย่างอ่ะจำอะไร
อืมจำสเปคทำทุกอย่างจำเครื่องบินได้ทุกลำ
ใช่ ใช่พูดได้หมด ถามเรื่องนี้ก็ อธิบายสเปคของเครื่องบินได้อะไรอย่างเงี้ย
เออเออเออเห็นไหม
แต่ทำไมลูกของแม่มาเปลี่ยน
ก็คือ
หรือว่ายังชอบอยู่แต่ว่าเพียงแต่ว่าไม่ได้อยากเป็นนักบิน
ใช่คือ อุ้ยความสำเร็จต่างจากช่วงวัยจริงด้วยคือตอนเด็กก็อยากเป็นนักบินใช่ไหม
อือฮึ
แต่แบบพออยู่ไปอยู่มาก็แบบ ตายละไม่อยากรับผิดชอบชีวิตคนเป็นร้อย
ใช่
เออก็เลย
เออเออเออ
ผันตัวอยากเป็นนักข่าวไงปีนะเออใช่ไหมตอนมปลาย
อือฮึอืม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 
แม่ก็เห็น
อืม ก็ไม่แน่ไม่เห็นความเปลี่ยนแปลงของปีอะแบบ
อืม
เซอร์ไพรส์อะเนาะแบบได้แบบ เยอะแยะไปหมด
อืม
คือไปเที่ยวบ้านเพื่อนแม่พอกลับมาปีก็ร้องเพลงจีน ซึ่งปีก็ไม่เคยร้องให้แม่ฟังเลยแล้วแม่ก็ไม่เคยมีเพลงจีนอยู่ในรถ ไม่ค่อยเปิดเพลงด้วย ปีก็ กลับมาแล้วร้องคาราโอเกะเพลง จีนได้ซึ่ง แม่กับพ่อก็อึ้งนะเออ แต่พอไปส่งพี่สาว เต้นรำ เป็นเต้นงานละครอะไรอย่างเงี้ย
อืม
กลับมาปีก็ร้องเพลงลูกกรุงได้ ซึ่ง แม่ก็ทึ่งอีกแหละทึ่งว่าอ้าวลูกแม่ไปหัดตอนไหนซึ่งแม่ไม่เคยได้ยินเลยแม้แต่ครั้งเดียวได้ยินอีกทีก็คือปีร้องออกไมค์แล้ว
อืม อืม
อืม
ความสำเร็จต่างจากช่วงวัย
ใช่ใช่ใช่
อืมก็คืออย่างตอนเด็กปีอยากเป็นนักบินโตมาปีเคยฝันช่วงหนึ่งว่าอยากเป็นนักร้อง
อืม
จนกระทั่งรู้ว่าโอเค เป็นนักข่าวดีกว่า
<laughs> เปลี่ยนอีกแล้วใช่ไหมลูก
เออเปลี่ยนมันเปลี่ยนมันเปลี่ยนได้ตลอดเนาะ
อืม อืม
ซึ่ง ความสำเร็จต่าง กันไปตามช่วงวัย
อืมแม่ไม่ค่อย แบบ fix ในตัวลูกแม่อะลูกแม่จะเป็นอะไรก็ได้
อืม อืม
ขอให้ลูกแม่ทำ แล้วมีความสุข
อืม
แม่ว่าทุกอย่างอ่ะมันจะตามมาความสำเร็จ
หน้าที่เงินทอง
การงานอืม
อ่า
มันเป็นผลพลอยได้มากกว่า
อืม
ที่จะตามมา
อืม คือนั่นแหละเบสคือความดีและทุกอย่างก็จะตามมาทีหลัง
ใช่
อ่า คิดดีทำดี
ใช่ทำวันนี้อะวันนี้อะทำดีอะไม่ต้องกลัวเลยว่าพรุ่งนี้มันจะไม่ดี
เออ
ใช่ไหม
ถูกถูก
เออปีทำวันนี้ดีแล้วปีจะมาคอยกังวลไหมว่าเอ้ยพรุ่งนี้มันจะไม่ดีเพราะว่าเราทำดีแล้วอะ
อืม
อืมไม่ต้องมีไม่มีคำว่าเสียใจอะแม่ว่านะ
อืม ถึงแม้จะไม่ได้ประสบความสำเร็จแต่ก็ตั้งใจที่จะทำ
อืม ใช่ใช่ใช่
ก็คือ อาจจะไม่สำเร็จภายนอกแต่ว่าในใจ
ใช่ใช่ใช่
สำเร็จไปแล้ว โอเคแล้วอ่ะคุยเรื่องความสำเร็จที่ว่าความสำเร็จของแม่คือความสำเร็จของลูกไปละ
อือฮึ
คราวนี้ถ้าเกิดความสำเร็จของแม่ไม่ใช่ลูกอะ หรือว่าแบบสักวันหนึ่งปีมีเงินปีมีงานปีมีทุกอย่างพร้อมปีมีแฟนมีคนรักอะไรอย่างนี้ละ แล้วความสำเร็จของแม่อะคืออะไรถ้าไม่ใช่ลูก
อืมความสำเร็จเหรอ
อืม
ก็น่าจะเป็นการใช้ชีวิตที่เรียบง่าย
อืมอืม
เพราะว่าบางทีการเลี้ยงลูกก็เราก็ไม่ได้ แทบจะไม่ได้เรียกว่าเรียบง่ายอะเนาะมันมีปัญหาเข้ามาทุก ให้แก้ได้ทุกทุกวัน
อืม
ปัญหาเรื่องลูกเนี่ย มีหมด ความกังวล ความห่วงใย แต่พอลูกที่ว่า เหมือนเป็นลูกนกแล้วก็ปีกกล้าละที่จะหัดบินโผบินไปละ
อืม อ่า
ต่อไปแม่ก็ต้องเป็นแค่ลมใต้ปีกให้ลูกแค่นั้นเอง
ก็คือคอยผลักดัน
ใช่แล้วแม่จะใช้อะไรอ่ะใช้ชีวิตให้มีความแบบประสบผลสำเร็จน่ะ แม่ว่ามันน่าจะมาถึงจุดสูงสุดของแม่แล้วที่ว่าส่งลูกๆทุกคน ให้ถึงฝั่ง
อืมอืม
แล้วต่อไปแม่ก็ถ้าจะให้แม่ใช้ชีวิตแม่ก็คงจะท่องเที่ยวกับพ่อ ใช้ชีวิตให้เรียบง่าย
อืม
แล้วก็ มีเงินทำบุญมีเงินให้ทาน
อืม
ช่วยเหลือคนช่วยเหลือสังคม
เป็นความสุขในวัยเกษียณ
ใช่ใช่ใช่น่าจะใช้ชีวิตอย่างนั้นนะมีเพื่อนไปเที่ยวหาเพื่อน
อืม
ไปเที่ยวหาเพื่อนอะไรที่เราไม่ได้ใช้ในตอนที่เราเลี้ยงลูกอะ
อืมอืม
ที่มันขาดหายไปอะก็ คงจะเอามาใช้ในชีวิตบั้นปลายเกษียณ
โอ้แต่ พอมีลูกแล้วเหมือน แม่ก็ไม่ได้ทำอะไรตั้งเยอะเนาะถูกไหม
ใช่ ในเรื่องที่ว่าเกี่ยวกับตัวเองอะแทบจะตัดทิ้งอะอืม
อืม อืมก็อย่างแม่มีพี่ปื้มกี่ปีละ25ปี
อืมตามอายุพี่เขาอืม
เออ ก็คือไม่ได้ใช้แทบไม่ได้ใช้ชีวิตด้วยตัวเอง
ใช่เขาเรียกว่าไม่ได้ใช้ชีวิตคู่กับพ่อเลยดีกว่า
อืม
ก็คือใช้ชีวิตคู่กับพ่อได้แค่ปีสองปีพอมีพี่ปื้มพออีกไม่กี่ปีก็มีพี่เปรมแล้วก็มีปีใช่ไหมคะ
อืม อืม
ก็ใช้ชีวิตแต่กับลูก
อืม
มุ่งเน้นในการเลี้ยงลูก ให้เป็นคนดี
อืม
สอนสั่ง ทำทุกอย่าง ให้ลูกหมดอะแต่แม่ก็ภูมิใจนะว่าเออลูกแม่ทุกคนประสบผลสำเร็จ
โอเค
<laughs>
<laughs> ดีดีแต่ว่า แล้วแม่คิดว่าแม่สำเร็จยัง ตอนเนี้ย
ตัวแม่นะ
อ่า
คิดว่าแม่สำเร็จแล้ว
อืม
ต่อไปก็คือการใช้ชีวิตให้เรียบง่ายนี่แหละลูก
โอเคโอเค โอเค ก็คือออกไปเที่ยวกับพ่อโดยที่ไม่มีลูก
อืม <laughs> จะมีบ้างก็ได้นะ แต่ว่าแม่ก็ยังคิดถึงลูกคนไหนแม่ก็จะไปหาลูกคนนั้น ไปเที่ยวหา ก็ไม่ได้ว่าเออหายไปเลยอะไรอย่างนี้อืม
เนาะโอเค โอเค ประมาณนี้เนาะ
จ้ะ
อ่ะอย่าง อ่ะแม่คิดงี้ละแล้วแม่อยากจะฝากอะไร ถึงพ่อแม่หรือว่าลูกที่กำลังฟังอยู่ตอนนี้
อืมเหรอก็อย่าไปก้าวก่ายอะไรกับลูกมากเพราะว่าเราควรให้อิสระในด้านความคิดเนาะ
ไหม
ซึ่งแม่ก็ให้ลูกแม่ทุกคนมาโดยตลอด ส่วนใหญ่แม่จะทำอะไรให้ลูกหมดอ่ะ บางคนก็บอกว่าทำไมไม่สั่งสอนลูกให้ทำการบ้านการเรือนซึ่งแม่คิดว่าการที่แม่ทำและให้ลูกเห็นน่ะ
อืม
ลูกแม่ซึมซับได้ทุกคนแหละ
อืม
ไม่ต้องสอนสั่งอะไรมากมายอ่ะ
อืมอืม
เออลูกแม่ทำกับข้าวลูกก็เห็นแม่ทำความสะอาดบ้านลูกก็เห็นแต่แม่จะให้ลูกทำหน้าที่ของแม่เออหน้าที่ของลูกให้ดีที่สุดเพราะว่าแม่เคยบอกอยู่แล้วว่าหน้าที่ของลูกคือ การเรียนเรียนหนังสือเรียนไปเลยลูกอะไรอย่างเงี้ยแต่บางพ่อแม่บางคนอาจจะไม่ได้ทำไมเธอต้องทำลูกงานให้ลูกหมดทำไมไม่ฝึกลูกทำงานอย่างอื่น
อืม อืม
แม่คิดว่าในพื้นฐานของลูกแม่ทุกคนอ่ะ การใช้ชีวิตอ่ะการทำความสะอาดบ้านหรืออะไรอะไรเดี๋ยวก็เป็นเอง
อืม
ซึ่งมันก็เป็นอย่างที่แม่คิดนะเพราะว่าลูกแม่ไปอยู่หอไปอยู่ คอนโดอะไรอย่างเงี้ยก็เก็บกวาดบ้านเองได้ก็ทำความสะอาดห้องเองได้ทำเป็นได้โดยที่แม่ไม่ต้องสอน
อืม อืม
เอาเป็นว่าซึมซับจากการกระทำของแม่อืม
จะว่าอย่างก็คือการเรียนในห้องเรียนอ่ะคือมันไม่สามารถที่จะย้อนหลังกลับมาได้ละ
อือฮึ
ก็เลย
ให้มุ่งไป
ให้มุ่งไปที่ห้องเรียนมากกว่า
ใช
แล้วเรื่องที่มันซึมซับผ่านกิจวัตรประจำวันได้ก็คือ
่
ปล่อยให้ซึมซับไปเพราะว่าสุดท้ายแล้วก็ทำได้อยู่ดี
ใช่ลูก ใช่
อืม
ทำได้หมดลูกแม่ก็ไม่เห็นลูกแม่จะมีความบกพร่องอะไรในด้านการใช้ชีวิตประจำวัน
อืม อ๋อก็จริงปีก็ไม่เคยซักผ้ามาก่อนอยู่ๆก็ซักผ้าเป็น
อ่า อ่าเพราะอะไรก็เพราะเห็นใช่ไหมลูกเห็นแม่ทำ
อ๋อ ก็ถูกก็ถูกก็ถูกโอ้เรื่องนี้ไม่เคยคิดมาก่อนเลยเนี่ย
อืมแม่ไม่เคยจ้ำจี้จ้ำไชใช่ไหม
อืมไม่เคย
ไม่เคยบอกว่าจะต้องตื่นมาซักผ้าคนคนนั้นจะต้องมาหุงข้าวคนนั้นจะมาถูบ้าน
อืม
แม่ไม่เคยมีความคิดอย่างนั้น
อืม
แม่ทำให้หมดหน้าที่คือเรียนเรียนให้ดี
มันแล้วมันมีช่วงหนึ่งที่ปีแบบ เล่นเกม
อืม
เล่นเกมแบบติดเกมหนักมากแบบเล่นเกมวันละ12
อืมอืม
ชั่วโมงอะไรเงี้ย
เออแล้วแม่เคยห้ามไหม
ไม่เคย
อืมเพราะ
ทำไม
ก็บอกแล้วไงแม่ไม่ค่อยเหมือนคนอื่นนะคนอื่นจะคอยห้าม
อืมอืม
เออ สิ่งเดียวที่แม่พูดว่าอะไร
ห้ามเติมเกม
ไม่ก็คืออย่าใช้เงินเติมเกม
อ่า
เพราะว่าตัวเองยังหาเงินไม่ได้ใช่ไหมก็ให้เล่นตามนั้นแหละคุณเล่นได้อะไรตรงไหนได้คุณก็เล่นได้แค่นั้นใช่ไหม
อ่าอ่า ตามมีตามเกิด
ใช่ประมาณนั้นอืม
อืม มีอะไรก็ใช้ไป
แต่ว่าให้ห้ามอ่ะแม่ไม่ห้ามลูกเพราะว่าแม่เชื่อมั่นว่าลูกแม่มีความรับผิดชอบ
อืม ก็คือไว้ใจลูกพอสมควรแหละ
ใช่ ถ้าตอนเช้าปุ๊บคุณตื่นไปโรงเรียนตรงตามเวลา ก็คุณก็สอบผ่านอ่ะคุณไม่ต้องแม่ไม่จำเป็นจะต้องห้าม
อืม อืมอืม ก็จริงก็จริงก็คือ ถ้าลูกมีความรับผิดชอบดีอยู่แล้วก็เอาจริงๆก็ไม่จำเป็นต้องไปห้ามก็คือเขาทำแล้วเขา
ไม่รู้นะกับพ่อแม่คนอื่นอ่ะ
อ่า
แต่แม่ไม่เคยห้ามลูกแม่สักคนนะเรื่องเล่นเกมก็เล่นก็เห็นก็เล่นหนักอยู่นะ
อืมอืม ก็เล่นหนักสุดๆแล้ว ก็คือตราบใดที่ความสำเร็จมันทำให้เห็นน่ะ ก็คือทำให้พ่อแม่ไว้ใจได้ก็คือ แม่ก็ไม่ห่วงถูกไหม
ใช่
อืมโอเคโอเค สำหรับ วันนี้ก็แม่ก็ฝากไว้เท่านี้
อือฮึก็คือพ่อแม่อะก็คอยแค่คอยดูอยู่ห่างๆดีกว่า กับการที่จะดูลูกอะว่าลูกเราอะ แต่จะให้ปล่อยปละละเลยไปเลยนี่มันก็ไม่ได้
ก็ไม่ได้ อ่า
ก็ต้องคอยดูอยู่ห่างๆอะ
อืม
ก็นี่อย่างที่แม่บอกแหละว่าพ่อแม่เป็นได้แค่ เป็นเหมือนแม่นกอะเนาะลูกเนาะไปหาอาหารมารักษาความปลอดภัยไม่ให้มีภัยอันตรายมีกินข้าวกิน
อืม
พอลูกจะเริ่มบินอะไร ก็ต้องสอนบิน
อืม
สอนบินไปก็ต่อไปบินได้แล้วก็เราก็เป็นได้แค่ลมใต้ปีกให้ลูกอะลูก
อืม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 แสดงว่าแม่จะเป็นแม่นก ถูกไหม
แม่ก็เปรียบตัวเองเป็นแม่นกนั่นแหละลูก
อ่า เราแม่รู้จัก นกอยู่ข้างพี่ตาไหม
นกอยู่ข้าง พี่ตา
อืม
ตาแม่รู้สิลูกเนี่ยเล่นมุกกับแม่ใช่ไหมเนี่ยมันแปลว่าอะไร
เอ้าแต่ก่อนตัวเองดูละครนะนี่
เออแล้วยังไงอะแม่ตกข่าวลูก
มูนินมูตา
อ่าฮะ
จำได้ไหมศาสตร์แรง
สาร
แรงงาน
<laughs> สารแรงเงาแรง
เออแรง
อ่า
เออ
เออมุนินมุตาเออ
เออ
ทำไมอะลูก
เอาเขาก็มีประโยคหนึ่งเขาพูดว่า นกอยู่ข้างพี่ตานะคะ แต่จริงๆนกไม่ได้อยู่ข้างพี่ตาหรอก
แล้วนกไปอยู่ข้างใครอะ
จำไม่ได้ มันเป็นคำที่ฮิตสมัยนี้อืม
อืม
อืมอืมวันนี้เนาะสำหรับวันนี้แม่ฝากไว้เท่านี้
จ้ะ น่าจะมีแค่นี้
หมดแล้ว
ค่ะ
โอเคงั้นรอติดตามดีกว่าว่า EP หน้าเป็นใคร
ได้ลูก
รอดู
รอดูโอเคโอเค
<laughs> โอ้แต่ที่สำคัญ ต้องไปดูอะไรต้องไปดูอะไรใครต้องดูอะไร
ไปดูละครใช่ไหมเห็นน้องปีบอกว่าต้องให้แม่อยากให้แม่ไปดูละครของคณะวิศวะ
เออ อ่า
จุฬา
อ่าถูกต้องแต่
ทีนี้แต่วันเวลาน้องปีต้องบอกอีกทีแล้วเพราะว่าแม่จำไม่ได้
เออ <laughs> โอเคเดี๋ยวบอกท้ายคลิปเดี๋ยวบอกท้ายคลิปนะฮะก็คือ อยากชวนทุกๆคนเลยไปดู LakornVidva โอ้ยอันนี้ต้องบอก branding นิดนึงว่าเขาไม่เรียกวิศวะนะแม่มันจะเชย
เหรอ
เขาต้องเรียกว่าวิทวะ
วิทวะ
เออต้องเป็นวิทวะที่วอแหวนสระอิดอเด็ก
วิทวะ
เออแล้ววอแหวนสระอะ
โอเคโอเค
จะได้ตามเทรนด์เขาได้
โอเค
เออโอเคสำหรับวันนี้ประมาณนี้นะครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย อะไรนกจะอยู่ข้าง
โอ้ยแม่แม่แม่มันมีอีกอันหนึ่งให้แม่แบบเอามือไปปิดกล้อง
อ๋อได้
แบบว่าเอามือแบบไปปิดกล้องอย่างนี้เลยอ่ะ
ได้
เออเออ ปิดให้หน่อย
บ๊ายบาย
ปิดแบบปิดมิดเลยเออ กลับมาเจอกันอีกแล้ว สวัสดีครับ ปีครับ รู้หรือเปล่า LakornVidva เรื่อง The Neverlasting เปิดขายบัตรแล้วนะ ครั้งแรกกับ LakornVidva ละครที่จะพาคุณไปสู่ประตูนิรันดร์และมาร่วมกันสืบสวนไปกับนักสืบไร้ชื่อ จะตื่นตาตื่นใจขนาดไหน มาหาคำตอบได้ใน The Neverlasting ประตูนิมิตชีวิตนิรันดร์ในวันที่ 18 ถึง 20 สิงหาคมนี้ ณ Hall of Intania คณะวิศวกรรมศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย สามารถซื้อบัตรผ่านทางเว็บไซต์ www.lakornvidva.com ได้เลย สามารถติดตามข้อมูลข่าวสารเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Instagram LakornVidva และ TikTok CU LakornVidva นั่นเอง แล้วมาร่วมกันค้นหาหน้าตาความสำเร็จในแบบของคุณ